สวัสดีค่ะ ตอนเย็นๆ กับบรรยากาศทุ่งนา วันนี้เด็กๆ มาใส่เบ็ดกับคุณตา ตะวันจะพาเด็กใส่เบ็ด จะได้ปลาสักตัว ติดตามเลยค่ะ บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆ คุณยายพาหลานทำอะไรคะ
ไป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 ใส่
น้องแต้งทำอะไรลูก
ตกปลา
ไม่ใช่ ใส่เบ็ดสิครับ
เอาไปอีกเอาไปอีกเธอไปอีก
ไม่
เดี๋ยวไปใส่
น้องเพชรทำอะไรครับ
หนูตกปลากบ
ตกปลากบ ใส่เบ็ดครับ
ครับ
ใส่เบ็ด
ให้ดูครับ
ไหนลูก
นี่
โอ้โห เหยื่ออะไรนี่
เหยื่อกบ
เหยื่อกบ
ตอนนั้นคือหนูเห็นกบตรงนั้นคือตัวใหญ่มาก
เอาเสียบเสียบไป
เหรอ
เอาเสียบเนี่ย
ใช่
โอเค
มันฉีดตัวมันตกไม่ได้นี่เขาเรียกใส่เบ็ด เออเขาไม่ได้ตกเห็นไหมเพชรใส่
ไปใส่นู่นไปใส่นู่น
อ่ะห่างๆกันลูกห่างๆกันด้วย ไม่ใส่ใส่เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่
โอเคยัง
โอเคครับ
ครับ บาย thank you
จะบอลให้หนูด้วย
พอแล้ว
น้องกิ้วทำอะไรกิ้ว
แม่ค้าอยู่ตรงนี้ลงไปด้วย
เหรอ
เฮ็ดจังไร
<laughs> ยายจะทำยังไง เออ อย่างนั้นแหละ
เอาแล้ว
มันลอยขึ้นมาให้มันติ๊กๆนิดนึงอ่ะ
เอาลงไปหยังล่ะเฮ้อ
อาไปโจกี อาไปโจกี อาไปโจกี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  อาไปโจกี
อย่าโดนหน้ากันลูกเดี๋ยวโดนหน้ากันเพชร
อาไปโจกี อาไปโจกี
ใส่ตรงไหนทีนี้
อาไปโจกี อาไปโจกีอาไปโจกีอาไปโจกี
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่ใส่เอาใส่ใส่ใส่นี่
ลูกตา
ใส่
ใส่ข้างหลังก็ได้
นี่นี่ใส่
อ่ะวางลงเลิกวางลงตรงไหนตรงอ่าตรงนั้นแหละ
แม่อยาก
พอแล้วพอแล้วตรงนี้แหละ
จะตกน้ำ
เอาลงตรงน้ำด้วยสิลูกมันไม่โดนน้ำเลยนะ เอาเสียบไม้เสียบไม้อ่าด้านลงด้านลง
ตื่นแต่เช้านะมายามเบ็ดนะ
โอ้ได้แล้วเหรอลูกโอเคยัง
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับคุณแม่
ครับผม
ถ้าเบ็ดอยู่เลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตกเบ็ดกับเบิร์ดบอลครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มายามเบ็ดแต่เช้ากันนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันครับ
ครับ
thank you
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
อ้าวอุบัติเหตุอีกแล้ว
ที่ตกเลย
<laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค